โดยสบายดีสวัสดีเด้อเอฟซีบัตทุกคนเปิดพามาเมอนกับยูเฮือนของเอื้อยสาวมีนาเพิินนทุกคนเมอนีทางสาวบุดเปียงก็ได้เดินทางมาหาทางน้องมีนาโดยซึ่งว่าเอฟซีของสาวบุดเปียงกอหาให้ทางทางเฮ้าซันซ่าเนาะเขามาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆของน้องเพิินเพราะว่าเห็นทางน้องเนาะได้ออกมาถ่ายทำใหม่ว่าซันซ่าอ่า ทีนี้เอฟซีก็เลยว่าหายมาคอนเฟิร์มหายนว่าน้องเพิน่นโซเทโบหรือว่าแนวใดอเป็นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่โดยเมื่อนี่ก็เดินทางมาฮอเจอดถึงเป็นทีเดียร้อยเนาะทุกคนมีแต่ว่าทั้งข้ากับจินีคออนุญาตข้าไปโอไปลมข่าาไปถามทายน้องเพินเนนเินกับเพื่อนซานบรรทมเพิ่นก็อยู่ในขันตอนอันชื่อในปรับปรุงบรรือวนะันใดเนาะกัสซีมีกิ่งมบกิ่งตอกลายแน่ทุกคนเลย น้องเพิ่นกับนังสัมผัสอยู่เพิ่นเลยสำหรับ่องทางทติดต่อเนาะ FC สามารถทังหาทางสาวบุญเปียงได้เดอวยเนาะถักมาเอาได้บม่บว่าจะเป็นเฟสไลน์ทักมาได้ทางสองเนาะโดยเป็นเอาไดก็ฝาก FC ก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามในสาวบุญเบียงในเดอวยเนาะเพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการถ่ายทำ คลิปต่อต่อ,ตอไปถ้าหากว่าคำว่าคำจารหรือว่าพฤติกรรมใดบุมเหมาะสมก็ต้องกราบขอโทษขออภยัยใน fc ไว้ก่อนเด้อโดยสบายดีสบายดีสบายดีส,า,ดส,า,ดสาวโสดหรือวา่น้องมีนาทุกคนเลยหลังจากที่ห่างหายไปดนเนาะ, <c oughs> ะเป็นเท่าไหร่ปัจจุบันยังโสดบหรือว่ามีคููมีคีกตอนตอนนี้โสด เมื <c oughs> เม่อก่อนเรามีอยู่แต่วันตอนนี้นะโซดบอกพระมานอือเป็นอะไรเมื่อก่อนเฮาลมผู้นหนึ่งเลยเพื่นักก็หายไปนะเพอ่อาก็หายไปวางใต้ประมาณทิศหนึ่งแล้วที่บอกอพะวราอยู่ดีๆแล้วเพื่นก็หายไปเลยเฮากระโโบหัวเป็นเอียงอืมบรด้มีเรื่องพิษกันแบบบรด้บรด้มีเรื่องอยังเลยนะอยู่ดีๆเพื่อนก็หายไป ตอนนี้เขาก็ยังบูหูว่าเป็นยังแล้วก็หายไปติดต่อแล้วบอได้แล้วก็เขาก็ประสานสิทธหฮนะเพราะว่าโทรหาก็บบไดเสร็จหาคนก็บบไดตอบก็เลยว่าเออเปิดใจใหม่ซนะ้บูหัวสิทธะอะไรถาคนไปเนาะบู่หัวเข้าไปสาเสร็จแล้วบรไบ้ไดติดต่อกันนี่ประมาณจากมือประมาณจากเดือนประมาณผิดไปลเลยที่บอกหอแล้วประมาณหกเจ็ดมือ,อมันผิดหนึ่งถึไปลย บได้พิษบได้ไห้ยายกันอยู่ๆแลวคือเพิ่นบ่มีการตอบภาพภา่อ,อยู่แล้วก็หายไปเลยบได้พิษบได้มีทามาแล้วบางคนเขาก็สงสงยว่าบางเทอเรามีเมียบ่อยอยังสันสีเ่วาว่าเราบได้มีแต่ว่าบ่หูว่าเป็นอยียงนะเพราะว่าเฮาก็ลมนำลากัแเราก็ปกติอยู่คันคนมีเมียมันหนักสิมีมมมพิรุษมันบ,บ่นีบ่มีเลยตอนคุยกันก็คือบได้มีแบบพิรุษเอียงแบบ สังเกตเลยบอกบอมีแล้วก็เขาที่ล่มกันมาอ่าแล้วก็คือสิเป็นคนแบบบริตตัวที่บอกเพราะว่าเบิ่งแล้วว่าแต่ละคำมันกับแบบคันมีเมียขนาดนั้นเขาก็ต้องหูลวตัวเขาบ่ได้ดอกล่มกันมากับบอมันเสียนั่นนอนล่มกันมาบอมันหักกับซีลมกันนะอล้วก็มากับเกือบสามสี่เดือนแล้วอและอีกอย่างกัคนก็าบอกปกติคันคนมีเมียมันหักสีบ์เป็นแนานั่นดอก เขาเฮาเองกระดาษสิลคความหลับมันกระคือสิปิดบริโดนประนันดอกที่บอกอืคือแบบว่าเจ้าก็เพ่อนกะหากันดีอยู่ตอนนั้นบอกแม่อืก็มีหลายสาเหตุเนาะแต่ว่าเฮากับโบู้สาเหตุที่ว่ามันแน่ชสัดวาซันซะโทรศัพท์ตายบ่เมียจับได้บ่นี่ก็แล้วแต่เอซสิคิดต่างๆนหน้าว่าซันซะเพราะว่าเขาเองไ็คิดกันเป็นบ่ เหมือนก็คิดอยู่อ่าแม่ใจเฮานี่เฮาคิดว่าคันมีเมียนี่นะสิโ่แมนถ้าไปพ่อคนอื่นไปพ่อผู้สาวคนอื่นยังแบบนี้ฮะขนาดสะเป็นไปได้เพราะว่า่นก็อยู่พุ่นนะเฮาเฮายังบม่ได้พ่อยังบม่ได้ไปหากันจักเถื่อนยังไม่เคยเจอตัวจริงกันอืคิดอยู่ล่างเถื่อเพ่นอาจสิไปเห่นไปหัวละไไปเจอผู้สาวคนอื่นแล้วถือใจีหยังประมาณนี้ฮ่นะมันก็เป็นไปได้เนะบางคนก็บม่ได้อยู่ํากันเด ล้งเากมพันอ,อาจสีหมักเข้าแล้วก็ไปเลยก็มีบริบบอกริกาวเอียงเขาก็มีก็มีลายสาเหตุเจอคนใหม่เลยไปเลยเอในความคิดเขาได้เขาคิดแบบนั้นอันนี้ก็อีกความคิดหนึ่งถ้าว่าโทรศัพท์เพรหรือว่าอันนั้นอันนี้มันกระหน่ำสิบบดนปน้เลหาหักสีหาทางแสด็มาห้ามันบมโดยเวลาติดต,ต่อกันติดต่อกันทางไหนสักทางลายอย่างเดียว แล้วก็เฮาก็มีลายคนในเือนเรามแต่ลายเราคนเดียวแสดงว่าคันโทรศัพท์เิ่นตกนกนาบบอหรือว่าใต้ก็ขึ้นแล้วเนาะแล้วเลยอืมเราจะว่าเพิ่นมาเอาลายใหม่กับกับเนความน้องเนาะถาว่าเพิ่นอยากติดต่อกลับมากับขึ้นติดต่อกลับใดคือเก่าสมมติบ่มีลายน้องเพิ่นเนาะแต่ว่ามีลาย youtube เนาะแต่ละคนมีสองทางติดต่อหายเบิดเนาะติดต่อผ่านทาง youtube แล้วก็เพื่อที่จะได้คุยกับน้องเพิ่น ก็ได้คือกันค่ะเราพ่ดอยากติดต่อกลับมาอ่ะหมูเป็นอย่างเนาะม <c oughs> ีแต่ว่าเปิดใจใหม่คือน้องเพ่ดว่าคันถาหอเดือนหอ,อยังนี่กับบร้ังศิถาบอในความคิดคือสิถาบริถาคนไปค่ะนะเฮาบ่มีความหวังอยังเลยตอนนี้นะคันว่าเออพ่นได้เสร็จมาบอกอยังนนั่นนี่ว่าไอเป็นหันเป็นหนีด้วยหอกับพ่อศิถาได้อันนี้คนมันบริติดต่อกันแล้วค่ะนะฮากับบุหูสิถาอนะไรฮาก็เลยว่าเอ,อ เปิดใจใหม่ซะืม่มอยากกีดกีดกันตัวเองบอกแม่อ,อยากปิดกันตัวเองอถหาลังเดือเขาไปม,มีผู้สาวใหม่เลยเลยซะฮาพัดยังถาเขาอยู่เขาขีดตอนนี้เลยบางคนเขามันบรีอยู่ลํากันเด็คกคนก็อยูุ่นโดยกพิ่นกลับมาใหม่ได้ซะอันนี้กระบหูนะต้องลองลงกันเมึงแต่ถามถามมันโดนจนเกินไปฮะนะ รถกลับมาก็คือสีคันเทามีผู้บาวใหม่แล้ว่ะนะไปรวมกับผู้ใดผู้หนึ่งแบบรวมกันจริงจังก็คือสิบกับไปรวมแล้วอแสดงว่าคันมาคนใหม่เข้ามาเลยเพิ่นสามารถอ่าพิชิตใจเฮ้าหรือว่า <c oughs> เฮ็ดใ้เฮ้ามักได้อย่างซีแมนเจ้ากระสิดเดินหนาบอก <c oughs> ใครใครแต่ว่าใจเพิ่นมันนักแน่นพอเนาะคือ <c oughs> ว่าคนใหม่กับคนเก่าที ที่แล้วไปแล้วนี่ก็มีสิเท่ากันแสดงว่าเนาะนคือเฮาบ่ไวบริหิทยังผิดเด้ดีๆเขาก็หายไปแบบว่มีปีไม่คุยยังเลยแต่แบบมันคือแบบเฮาวมีขาสิกลับมาตอนใดก็กลับพะนั่งเถียงแบบเฮาล่มผู้บ่าวใหม่และคนใหมเ่เขาเขาเสด็จอย่างไรซ่นน่ะ <c oughs> สิทีมคนใหม่น่ะไป <c oughs> หาเขาคือเก่าก็แบบน,นั้น <c oughs> เออมือมือทําอิดเนาะที่ว่าเพิ่นหายไปนี่ก็โทรนําโทูยังอยู่บม เสร็จเพราะว่าเฮาเองเฮาเฮากับเราเนี่ยินิไซคายๆกันแบบบริจุกจิกจู้จี้กันขนาดนั้นะนะท mm. ับอีตนะเขาก็โทรหาเราเออเสร็จหาเราตอนบ่ายโมงบ่ายโมงอย่างละก็บม่ได้ตอบริ่ได้อ่านยังเขาก็แปลกแปกแล้วคิดว่าเพื่อนเมือม่อยว่าเรือว่าเพิ่อนนอนอยังขนาะตอนประมาณนะแปดโมงแรกอย่างละเขาก็โทรหาเราอีก mm. ก็บ่ได้ก็ติดต่อบ่ได้หลังจากนั้นเขาก็เสร็จเสร็จถามเราอยู่แต่ก็บร่ได้ตอบริ่ได้ยังไม่ได้อ่านเลยบร่ได้ขามาอ่านเลยเจนเท่า คู่มือนี้ก็ยังบ่ร่หับกันแบบว่าเอาตอตอบหับแม่นหืกบอลนองอยู่หรือว่บบอลเพิ่นอยู่นี่น้องหล่าหูบอกหูจะจังหวัดที่เพิ่นอยู่และกาบอลที่เพิ่นอันนั้นบอกเขะว่าเพิ่นเห็เดเยียบไปใส่ก็เพอาะหูอยู่เนาะ,ะมีแต่ว่ากลับพังพังไปวาซานซาแะแต่ตอนนี้นี่มีแบบิ่มมีคนเข้ามาคุยจากคนจากใดเระบอก อนนี้มีประมาณสองสามคนเสร็จมามแต่กาก็ลองลองลมบึ่งบึงบ่งไปก่อนนะเป็นคนเก่าบอลรือแบบคนใหม่ที่เข้ามาคนใหม่ <c oughs> คนที่ยังไ่เคยเสร็จกันเข้ามาเสร็จใหม่ทักมาใหม่หลายคนก็คือซีจื่นอนแต่ว่าสำหรับเอฟซีใหม่อาจจะลืมว่าน้องเป็นไฟ <c oughs> อ่าน้องคนเองกับเป็นสาวโสดแล้วที่เขาก็คือมาถ่ายทำว่าซานซะ ออตอนนี้อายุจะปีอะไรตอนนี้สอง,สองปีมีปลายบรูวากาเตมสอ,เสองสองเต็มสองสองฮาคเตมผ่านไปรึเรล่าในวันกงวันเกิดผ่านแล้วเงินเห็ดพากันเฮ็ดสินดาดกินเงินบริกินเหล้ากินเบียโอเคมาต่อกันเนะาะบอไไค่อยหมักแบบว่ากินเหล้ากินเบียบอค,คอยมักแม่บอค่อยหมักแล้วก็บบอไม่กินโดนเลยนะ พอเขาเองก็ช่วงนี้อยู่แต่ในเฮื่นบริได้ออกไปกินเหลากินเบียร์ไม่ได้ค่อยออกไปใส่เลยนะมีแต่ว่าพาลานไปเห็ดนันเห็ดนี้หักกกลับมาแต่เวียงพาลานไปเห็ดนนั้นส่วนลายกับมิเตยู่เฮื่นบริได้ไปเหรียญไปเอียงบ่ได้ค่อยออกไปนอกดอกตอนนี้บริได้เห็ดเบียกเห็ดงานยังบอกว่าบอกว่าเพิ่นผู้เก่าเนี่ยเพิ่นไปเห็ดเพิ่นบอกว่าอยู่เฮื่นเลยก็เลย่บริได้เห็ดเบียรเห็ดงานเอียง หยุดการเหตุวียงนี้ได้ประมาณจากเดือนอะไรตั้งแต่ตั้งแต่กลับมาแต่ยงแล้วกับบ่อได้เหตุวียงอีกเลยจะกลับมาตอนนั้นเลยมีแต่คนคนใดที่เขามาฮะนะคนก็มีแต่หามบ่าหายไปเหตุวิยงให้อยู่เท<อ>ืนา,<ง>านนแม่เอาง่ายๆก็ย่าน้องเมื่อยอ <laughs> คนแห่งตัน้อยอยู่เนาะ <laughs> แต่กับปว่า กินเข่าแสบนอนรำปกติบ่อเดือนเลยแต่หมอมันก็ยังมีคิดคิดอยู่นะคือแบบคิดเรื่องเพอนทะเลคันวันเลิกกันหรือ,อยังคนเขาก็จะบุคิหลายปีน,ปน,นี้เพราะว่าเลิกกันเลยเดมันบริมีอย่างห้คาใจแต่อันนี้มันแบบเข้าโบาหัวเขาเห็ดยางพิษเลยว่าผนเป็นอยางบ่อใจหนึ่งค่ะก็เป็นห่วงอยามันเกิดยางขืนกระเพิรนบอเกิดวัติเหตุบ่หรือว่าเป็นเป็นอะไรอย่างขนาะด เขาอาอยากหัวอันนี้คันสมุดว่าเพิ่นบ่อยากลมแล้วคันเพิ่นเห็นคลิปนี้ถ้าเพิ่นยังมีสิวิอยู่ได้ถ้าเพิ่นบ่อยากลมแล้วก็ให้เพิ่นแซดมาบอกเขาว่าเออไอ้บ่อยากลมนเด้อไอ้มีคนอื่น้วเด้อยังประมาณนี้นะเพม่นหายไปแบบนี้แล้วก็มาเห็นเขาคิดเป็นห่วงว่าเออเป็นยังเกิดอยังขึ้นนะอืมถ้าเขามีลายคนในเงอนแเฮาอยากแซดถามอยู่แต่อันนี้เฮาบ่ได้มีรายคนในือนเพิ่นมันต่ลายไอ้เพิ่นคนเดียว กันยากเนาะ<ม>แบบว่าติโตกันแบบโดยตรงประมาณนี้นะเพรพวกเขากับบุคิดว่าผนจีหายไปแบบนี้ก็เลยบริธามเอาไล,ล์คนนี<ม>้เง<ม>ินเราปกตินะเราก็เป็นคนที่หมักหายไปอยู่แล้ว<ม>หายไปแต่กะ <c oughs> บริโดนขนาดนี้ฮนะ่ะน <c oughs> ่ะอย่างน้อนะก็ประมาณมื่อหนึ่งสองมื่นมันกระเสรมาแล้วแบบเขากับิ้นกับการที่พผนเป็นอนะันนี้ทำใิ้เขาก็คิดว่าเออมัเป็นยังดอกจะไหนเรากระเสรมาเองคนะ่ะน<ม>่ะแต่ว่าเถื่อนนี่นะมันหายไปโดนอะไร เป็นสีหามือแล้วก็ในใจเขาก็คือสืิดว่าเราก็จะบอกกลับมาแล้วค่ะนะเราก็เลยเออออกมาถ่ายคลิปม่ซะโดยแต่เราก็บริบอกบริบบบบยังเขาได้ยังโทรได้ยังแซดได้เลยแต่ว่ามันเราบอกเบิ่งบอตอบบอกอยังเลยอไม่ขับมาเบิ่งเลยโดยตอนที่ว่าอ่าน้องอาคบกับเพื่อนในฝันการดูเลดีบอกเราดีแหงงอายนี่ดีกว่าหลายๆคนที่เข้ามาคนะ่ะเราแบบ คือสว่วนอะไรเราตามใจเขาทุกอย่างค่ะนะมบเคยเหตุให้เสียใจบบเคยมีเรื่องไปว่าเออพิดกันมายกแม็กเรื่องผูซสาวบวามีอมืตรงสเปกเลยมัมบอนแม่นีิสสยตรงสเปกมาทุกอย่างเออแบบเวลาพิดกันยังสั่นสีนะะเราสิแบบโบเทียงโบยังมีแต่หัวอย่างเดียวขนาะ <laughs> เร<อ>าก็เลยหมักนี่ใสแล้วโบเคยแบบว่าเสียงดังใส่โบเคยมาใส่อารมณ์ให้เขา <laughs> แต่ก็มีแบบว่าชัวนะผิดาลาดทางเทคนิคเนาอ <c oughs> กลับไปกันแบบโบดนปันใด <c oughs> อืออือคือตอนที่ว่าน้องท่านได้เลือกคนนี่อนอก็มีคนข่ามาลมหรือว่าข่าวมาคุยมีลายเย่บอกตอนที่เขาเปิดใจก่อนสิมามาพอเล่านี่นะม,มีแต่มันกับโบมีคนแบบเป็นตะลมนะเอาตามตรงซะบางคนกับขามากับแบบเสร็จเล่นเ่นหัวหัวนะเสร็จมากขึ้นเ่นเ่นนะ่ะนะอือคือเด็กน้อยนะ แต่กับบางคนจริงจังกับจิงจังจนเกินไปมาแ็จมาปุ๊บลมกันบ่อหอดหอดอันบ่อหอดสองมือสัที่บ่อได้ล้มโทรศัพท์กันคืนเดียวมือต่อมาเลยอยากมาคอมายังขนาดมันก็ะไวเกินไปเหมือนบ่อยังบ่ท IC ันในหูนิสัยใจคอกันซ้ำและเขาก็บอกคนว่าเออใจเย็นเย็นก่อนอย่างหน่อยๆก็ลมกันให้มันหอดหน่อยสุดๆกับประมาณเดือนหนึ่งซาอย่างหน่อยๆก็ได้ห NO ูจากใจคอกันก่อนแล้วก็บอกเขาว่า เราถามอะไระเราก็อาอยุลายแล้วแล้วเราฟ้าอยากได้เมียเขาก็เลย่าเอ้าสนักกับไปไปลองไปล่มคนอื่นลองเบิ้งมันไวขนาดนั้นเขาก็เสียอันเอาไม่ได้ขนาดแต่มันก็แบบคือแบบ,แบ,บขาดชีวิตลมกับอยอ้นั้นนะมันมีแต่คนมาลมเล่นๆนหัวหัวนี่ก็มีแต่เ่าแหละแบบคนเดียวจะเป็นตาลมนะอลองลองบอกให้เอฟซีฟังเนี่ยแบบเราเห็ุประมาณดแบบจังเจ้าจัง,จงอาสะดุดตาสะดุดใจนะ เราเข่ามาอาจจะตอนนะ้าห้าอกหักจากผู้เก่าอยู่เนาะเจ็บจากผู้เก่าอยู่เราเข่ามาเราเราก็เห็นโตปกตินี่แหละแต่ว่าเราแบบ <c oughs> เวลาลมกับเราเลยมันบอ่อเราแบบไม่หายห้าแบบแอปนะเป็นแบบใดก็เป็นแบบ,บ,น,แบ,บน้าเราบอกไอเราบอกเขาว่าหน้าเป็นอะไรกับลมกับไอแบบน่ารุดเดินไปต้องแอปต้องอีหยังฮะนะแต่เวลาลมกับเราแลวมันเพืส่สบายใจแบบ <c oughs> <c oughs> <c oughs> รู้สึกว่าอยากร่มกับเราตลอดขนาะดแบบเรคืคคนอื่นราลมและอึดอัดเขาเห็นให้เขาอึดอัดขนะดเราเคกับคนอื่น hmm. เขาก็ว่าบ่าถึกนะมิไ hmm. ยแล้วอาจสีแบบตามที่เขาหมักบวาจากก็เลยว่าเออหมักเราแบบแบบเราหมักในสิ่งที่น้องเป็น,นเราบเคย hmm. ตีว่าเออเป็นเน่า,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 านั่นเน่านี่เราเคยว่า hmm. แบบว่าเรามีแต่บอกว่าเออน่าเป็นอะไรไอกระหับได้เบิดอยังประมาณนี้ hmm. คือความหมายาบบบ่พยายามแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงตัวเองกัยาเนาะอเห็ดเหตุในสิ่งที่น้องมักประมาณนี้เอออืมอืมก็มีบ่เลยแบบว่าเฮาเคยผ่านมาแลลวเขาหายเฮาปรับปรุงตัวเองในจุดจุดหนึ่งหรือว่ามีเนาะมีบางคนเขาเข้ามาเฮาคือเฮานี่เขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนว่าตรงๆค่ะน่ะโดยแล้ยังทีแบบบหมักกับกข้อออกไปเลยว่าบหมักยังนั่นนี่ค่ะน่ะแต่กับบางคนเขาก็อาจจะหับบ่ได้หรือว่าเขาไปคนใจห่อนในค่ะน่ะการแบบเข้ามาเลยมาว่าแบบว่าเออแอว่าคือแบบเรียนหัวๆสินะเขากับโอยากลมบางคนเขาก็บอกให้เปลี่ยนนิสัยยังนั่นนี่ใจห่อนกับหายใจเย็นลงเข้าบเหม็นค้นใจห่อนขนาดนั่นแต่ว่า ผู้สั่งสีว่นนะบางคนเขาก็อยากให้เขาเปลี่ยนในสิ่งที่เขาเป็นแบบมันล่มแล้วมันรู้สึกออัดบ่มันว่าเขาอยากเปลี่ยนยังเลยได้เปลี่ยนได้แต่ว่าตรงบึงเขาก่อนว่าเขาจะเปลี่ยนใช้เขาอยู่บ่คือผู้เก่าที่เขาก่อนที่มาเจอไอ้เนี่ขนาดเขาก็เปลี่ยนได้ค่ะคนที่เขาหมักเขายอมเปลี่ยนนิสัยตัวเองทุกอย่างเขาถามเขาว่าเออเขาบหมักอะไรกร้อมเปลี่ยนให้เขาก่อนนะแต่คือทหยแล้วก็ไปประอดนอนว่าเราเอาอารมณ์มาลงใส่เฮา คนเก่าฮะอืม,อมแต่พอมาเจาอไอ้อันนี้เราโบได้แบบบริคาดวังในโตวเาว่าเขาต้องเป็นโน่นนี่น,นนะเป็นอะไรเราหักใจเบอทุกอย่างในในสิ่งที่เขาเป็นเราดีเนาะแม่โเคยแบบบบเคยเหตให้แบบบบเคยเหตให้เสียใจเลยเตั้งแตลลงกับเรามาบบเคยพิทเทียงกันมาหยอกมาแยากก่กระโบได้อันนั้นก็มีในแหละผู้บาวผู้สาวนอะแต่เราก็ายเหตเหในห้องหัวได้บบเคยเทียงบบเคยยังพิดกันก็นมีต่ยิ่มแต่หัวอยู่ ก็เลยเห็นเาีาคักหมัามากล้วหลงังหลังจากที่ว่าเลือกแล้วเลยกะลมกระเพินมาคนเดียวตลอดเลยเบอกเฮ้ยากะตัดก็มีคนที่เศดมาก,ก่อนสัตวมานำหลังแล้วนะอเอเหลังจากที่เฮาลกรรมกรเลาจริงจังแล้วเขากะบอกเพื่อนว่าเออเขามีผู้บ่าวแล้วเขาบอกทุกคนเลยที่เศดมาว่าตอนนี้เขามีผู้บ่าวแล้วเดืออก็เลยบอกเพื่อนไปแบบทุกคนแหไะ แต่บางคนเพื่อนก็อยากห้อยากยั้งแน่น่ะแต่เขาทันเขาได้ร่มเพื่อนแล้วเขาก็ปักใจลวมแต่คนนั้นเบรยบริ์รวมหลายคนบริอยากรมหลายคนอืแต่กรบโบหินคลิปแบบว่าออกมาอีกรอบแมืนบนน <laughs> น่ะเนาะเพราะว่าถา่ายเพื่อนแล้วเพื่อนก็ว่า,าเ,เออบบถ่ายก็ได้เพื่อนเพราะว่าถ่ายคลิปนึงมากก็คือหูหหนน้อะไรเนาะมันก็มีคอมเมนต์อันนั้นแบบ บางคนเขากับบมักเฮาเขากับมาเมนเบาหฮย,ยังนุ่นนันนี่ค่ะแล้วหูว่าเขาเป็นคนคิดหลายไอ้เราก็เลยบอกว่าคันคันนนังกับบาถ่ายกระยาบขต้องออกไปถ่ายกระยาก็เลยบ่ได้ถ่ายบม่ได้ดออกมาถ่ายคลิปปิดใจยังนุ่นนันนี่ลมกระผึ้นแล้วก็คือบม่ได้ถ่ายคลิปเลยแล้วเลยเม่นบ่แม่ปัจจุบันนี่นงละอาศัยอยู่น้ำพายซะอยู่น้องเอื้อยอยู่หังเริงอือม,มามาอยู่นี่เป็นประจำเลยแม่เข้านอนนี่เลยออเมยได้สะ แม่จะอยู่กับโมเมอ,อยู่เพื่อนลังคุณกับสาวพอถ้าแม่บอกอยู่พุ่นแม่อืมอยู่กันนี่จะกคนอยู่เพื่อนรังนี่นนนบอกแม่อยู่กันมีสี่คนสี่ห้าคนนี่แหละโดยก็เคยมีแบบว่าเอฟซีมหาหาัเทือนทอซานอยู่บนน้อแหละไม่ถึงคนที่ลมกันบ่แม่คนที่ล่มหรือว่าเอฟซีมาเยี่ยมมายามอย่างนะอบอกเคยมีอ๋อข,ขนาดคนลม่มกันเขากันยังบ่ได้มา คือพูนี้นัดกันว่าสิมาหากันแล้วแต่กะบริมาขึ้นเขาอืมแบบเขาบ่หามากบริมุอเราเอฟซีสิมาห้มากคันเพิ่นอยากมาก็มาได้เพราะว่าเขาก็อยู่เงินบริไใส่เด็กอ่คันว่าเพิ่นว่างหรือยังนี่เพิ่นอยากมาเล่นมายังให้พาเพิ่นไปเที่ยวไปยังคะน่ะก็ได้อืมแต่โมเมนว่าให้พาไปไกลน่ะไปบ่ได้โดยเ่นไปเอาแมงแถวบ้านนี่ไปเที่ยวถ้าแขกไปกลับเนี่ยนะไปได้ไปกลับ ไปกับบ่แม่ค้างข้างคืนนี่แม่ม่ไปบอกหรือไงท่านข้างคืนจะเอาเอาน้องเขาไปนําเอาหลานเขาไปน้นไปไปได้เออว่าก็คือว่าเลยเนาะคนทวาบ้านเขาก็จบสิว่าให้อยู่ดีท่านไปนั่นก็ย่านเพิ่นนว่าใหา้บัดเปิดใจอีกรอบนี่นี่คือแบบว่าสเปกมีในสะเรลืองอ่ะรู่พางหน้านนะตายังคือเก่า,กาโบหรือว่ามีแบบใหม่คือเก่าเอา เอาไปเอามาหูหางหนาตา,ตาก็แทบสิบร่สาคัญแล้วก็คือคนที่เอาลมนี่นะตอนลมกันแรกๆผล่นกับบรตตามสเปกที่เ,าเอาเออหมักขนาดนั้นนะฝุ่นกระเบรเป็นคนสูงคนขาวฝุ่นกับปกติธรรมดาบริสทสูงสามที่เอาโนะลลผล่ลนขนาดลมกัเฝุ่นไปแทนๆแล้วก็ยังรู้สึกหมักคนนั้นเอาไปเอามาแล้วเลือกหนาตาหูหางกระก็เทบเลยสำคัญอยังเลยสำคัญได้แทนมันลมกันแรงเข้าใจกันนะ หับเฮาได้โบเฮาหับได้โบประมาณนั้นต่างคนก็ต่างหับกันได้แบบนี้นะโดยลายนี่ใส่ตัวเก่าโบใส่ตัวเก่าสมมติเอฟซีเก่าเห็นแลยเพิ่งเซตมาได้จชะก็ลองลุ้เบางหันตัวเองกระโสดเยอะเอฟซีเก่านี่หมายถึงคนที่นองเคยแบบปฏิเสธไปประมาณนี้นะเคยรู้เคยแบบคนที่เคยเซตมาเมือน่ะ แมนเคยเซดมาเลยน้องปฏิเสธว่ามีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วประมาณนี้ร่มถ้าคนยังเซดมาอีกค่ะนะเพราะว่าตอนนี้จะขอ,อก,กระสด <c oughs> ุดเลยพ่อมให้โอกาสทุกคนแ <c oughs> มนว่าว่างตลอดบอกเลยว่าถักมาเป็นช่วงช่วงนี้ก็ว่างตลอดว่ายังบดเเฮ็ดเวียก <c oughs> เฮ็ดงานยังเลยยังบดเไปอันนั้นหาเวียบเ <c oughs> พราะว่าล่มกับคนเก่าคนกับปไทยไปเฮ็ดเวียกค่ะนะ กระซ o ก็ยังว่างอยู่มันเสร็จมาก็ยังตอบเออเสร็จมาได้ตลอดเวลานอกสะจากว่าตอนกลางคืนเดึกๆแล้วแบบนี้น่ะเราก็นอนอนอนประมาณจากโมงประมาณสิบโมงวันเก่าโมงสิบโมงวันนี้สัญญาณดีอยู่บ่อยยู่บ้านหรือว่าอยู่เฮือนเอือเจ้าบางมือกับบุกข้นเลยสัญญาณหนะบางมือก็ดีอืมบางมือกับโพออันนั้นม,มันก็เป็นน้ำสรงนี้มันหนาวนี่ บางมือค่ะตื่นมาหันสัญญาณเนี่ยดับุกข้นเลยโอ้อยากคุยอยู่แต่ว่าบางมือนี่บ่มีสัญญาณแม่มันกลับไปเป็นดูดันโดนจะเป็นถนนนะโดยกลโอเคเนาะคือตอนนี้กลับมาอัปเดตเรื่องราวของน้องเพลินเพราะว่าเห็นเพลินออกมาถ่ายคลิปใหม่เอฟซีก็เลยว่าให้เข้ามาอัปเดตลงเบิงงเนว่าสั่นน้องเพลินโซแทโบนะอือ กัมีคนที่ว่าพ่อจะเข้ามาคุยอยู่เนาะอืมคือคือว่าอะไรนองกะหายไปโดนอะไรบางคนกับบะกะเข้ามาคุยโยตอนนี้นี่แมสนสดลอยเนาะสด <c ười> โยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าเราจะโอลงประมาณนี้ก่อนเลยกะสิเอาเงินไหวเพิ่มเติมบานเติมยังก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นเงินจาก ่าสปอนเซอร์ของเอื้อเนาะที่ว่าเพิ่นคอยสนับสนุนทางช่องเอื้ออยู่โดยเพิ่นฝากมาให้พอได้ซื้ออยางเฟอร์บอลหรือว่าน้ำกินเนาะ <c oughs> อ่เซนกีบนังบ่งละขอบใจเด้อได้บอกคือไก่ได้ได้อยู่โอเคมีแต่ว่าทางเฮากับทีได้ขอ,ขอตัวจุ๊ยว้แต่เท่านี้เนาะมือหนักมือหนาลุ่ม,ม,มกันไหมโดยโดยสบายดี